สาวไก่ฟ้าจูเนียร์น้อง U18 จากนครนนท์กับผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกรายการที่ผงาดคว้าแชมป์โค่นแชมป์เก่ามาได้ในศึก Rebisco Invitation สองพันยี่สิบสี่ ในถิ่นฟิลิปปินส์ค่ะ จากการตบที่เฉียบขาดของน้องซันวา วิศรุตา เส็งนา ปืนใหญ่สาวไก่ฟ้าจูเนียร์นครนนท์คนนี้ค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โหณนาทีนี้นะ ฟอร์มฮอตเครื่องติดมาทุกนัดเลย ตั้งแต่ลงนัดแรกเลยนะคะ ฟอร์มปังมากเลย โอ้โห ก็เรียกว่าผู้บรรยายเกมอะค่ะ เรียกชื่อน้องเนี่ยตลอดเวลาเลยนะคะ ได้ยินเสียงผู้บรรยายของฟิลิปปินส์นะคะ พูดแต่ชื่อวิสรุตา วิสรุตา และ เอ็ม วี พี ได้แก่น้องซันวา วิศรุตา เส็งนาค่ะ โอ้โห ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับน้องๆ แล้วก็ทีมนี้ทั้งทีมรวมทั้งโค้ชแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ